ที่อยู่ตรงหน้านี้คือแมงกะพรุนพระจันทร์ แมงกะพรุนวงเดือน น้องกำลังจะมาหา ภูมิใจนำเสนอหนึ่งสองสามว้าว
โอ้โห สวยจริง
เหมือนโลกใต้ทะเล
โปรดอย่าคิดมากให้ช่างมันให้ขอโทษ I'm just ใจฉันลอยลงไปบอกรักเธอซ้ำซ้ำซ้ำก่อนที่เธอนั้นยัง ไม่ตั้งตัวเตรียมหัวใจเพราะฉันนั้นกลัวเธอจะหายไป
สวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้โห
โอ้โหหลอดทิ่มจมูกเลย
หลอดทิ่มจมูก <laughs> โอ้ย
วันนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวที่
ที่นี่นะฮะเขาสามมุก <laughs> ไม่ใช่
บอแมนบอแมน
ไม่ใช่นะครับพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำนะที่บางแสน
พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำที่บางแสนมบูรพาเหรอ
อยู่ ตอนจะเป็นเครือของเป็นศูนย์วิทยาศาสตร์ทางน้ำของมหาวิทยาลัยบูรพาครับ
มันจะมีนีโม่ไหมผมอยากดูปลานีโม่มาก
มีนี่มีนีโม่ครับผมบอกเลย
จริงเหรอ
มีนีโม่ใช่
ผมไม่เคยเห็นตัวจริงแหละผมเห็นแต่ในการ์ตูน
มันน่ารักนะจริงๆอ่ะ
น่ารักอะ
ใช่โอเคครับงั้นเดี๋ยวเราไปทัวร์กันนะเดี๋ยวผมขออนุญาตขับรถก่อนแล้วกัน
ครับ
โอเคนะครับอ้าวผมไม่ได้ขับรถ
เอาผมขับ
ขอโทษครับน้องแชมป์ครับโอเคครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ เราถึงแล้ว สถาบันวิทยาศาสตร์
ทางทะเลนะฮะ
ทางทะเล
นี่แอบเก็บฟู้ดเทคนะครับ เข้ามา
นี่คือทางเข้าเหรอ
อ่า
สองท่านนะครับ
สองสองท่านครับ เดี๋ยวครับผม
ครับ ที่นี่มีนีโม่ไหมครับ
ตู้กลางใช่ป่ะยังอยู่ใช่ไหม กลัวเขาย้ายตู้อยู่ตรงกลางลานเดินไปเรื่อย
<laughs> มาดูนีโม่ครับ มันมันคือตัวอะไรอะคุณ
ไอเนี่ยฉลามกบฮะ ไอฉลามกบ
ฉลามกบ
น่ารักมาก
ผมว่ามันเหมือนปลาช็อกเกอร์ คุณเคยเห็นปลาช็อกเกอร์ไหมปลาดูดฝุ่นนะครับ
เคยครับ
บ้านบ้านเรา
มีปลาผีเสื้อปากยาวนะ
ปลาผีเสื้อเฮ้ยคุณคุณ นี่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 ที่เราตามหา
ปลาการ์ตูนมะเขือเทศนะเนี่ย ปลาการ์ตูนมะเขือเทศเนี่ย ใช่ไหม
เอ้า
เออ
เขาไม่ได้เรียกนีโม่เหรอ นี่เรามาดูตัวนี้
โอ้โหโห
นีโม่ โหสีสวยส้มใช่
ดูมันเหมือนกล่องนี่ มีตัวเดียวเลย คุณจำไอ้ตัวนั้นได้ไหมตัวแฟนมันอ่ะคือตัวนี้นี่ นี่เห็นไหมตัวแฟนมันอ่ะ
อืม
ชื่อปลาปลาขี้ตัง ตังเบ็ดน้ำเงินนะ
คือแมงกะพรุนพระจันทร์ แมงกะพรุนวงเดือน
มันให้ feel เหมือนเราอยู่ในโลกอวกาศนะ
ถ้าเปรียบเปรียบแมงกะพรุนก็เหมือนพวก สะเก็ดดาวอะ
สะเก็ดดาวครับ
ดูสีของเขาสวยมาก
สวยสวยจริง โอ้อันนั้นแมงกะพรุนพระจันทร์นะ
แล้วก็แมงกะพรุนเหมือนกันนะ แมงกะพรุนพระจันทร์ ว้าว
เห็นคุณแคปหลอนจริงนะเนี่ยแต่มันก็เท่อะ
ม้าม้าต้องมั่วเปล่าคุณม้าต้องอยู่บนบกเปล่า
ไม่ครับ
เหมือนหลุดเข้าไปในโลกของทะเล น้องกำลังจะมาหา
อยากออกกล้องไงอยากออกกล้อง
แล้ว น้องไม่ได้ตัวเล็กๆนะครับใหญ่กว่าผมอีก ไกลเข้ามาแล้วครับไกลเข้ามาเรื่อยๆแล้ว
แคปคิดดูดิแคป
ใหญ่ดิอยากเห็นใกล้ๆเลยอยากให้มันอยู่ตรงนี้
หุ่นยนต์มากครับ
เฮ้ยมันมาเขายกครอบครัว
เราไม่ไม่ค่อยมีคนมาบ่อยไง
เออเออแต่นี้ไม่ค่อยมีโอ้โห
มันก็เลยตื่นเต้น
ภูมิใจนำเสนอ นับหนึ่งถึงสามหันไปนะหนึ่งสองสามว้าว
โอ้โห
เฮ้ย
สวยจริง
เหมือนโลกใต้ทะเล
เฮ้ยมันคือตัวที่มันมาหาเราตอนแรก
ใช่ น้องมาหาครับ น้องตัวใหญ่มาก สองตัวนี้น่าจะใหญ่ที่สุดในตู้ ดูดิ ใกล้เข้ามาเรื่อยๆแล้ว ปิดคลิปดีกว่าเนอะคุณนิก
ครับผม
ครับ ก็ทุกคนก็ลองมาเที่ยวได้นะครับ ที่บางแสนเนาะ อยู่ตรงในมอบูเลย
ใช่ ถ้ามาถ้ามาจากเส้นเอ่อสุขุมวิทเนี่ยขับตรงมาปุ๊บนะครับแล้วก็ อ่าเลี้ยวลงตรงแยกหาดนะครับตรงกาแล็กซี่เนาะ
แยกกาแล็กซี่ครับ
เลี้ยวลงหาดมาเลยนะครับแล้วก็ขับตรงมาอีกสักหนึ่งกิโลเมตรเนาะหนึ่งหรือสองโล
ครับทางเข้าอยู่ตรงไฟแดงอะเนาะ
ใช่
ก็
อยู่เลยมาบูรพานะครับอีกนิดเดียว
ตื่น อืม
เลยมาบูรพาแล้วก็เลี้ยวซ้ายเลย
ก็น่าตื่นเต้นดีนะครับ มีปลาตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่อะเราไม่ค่อยเห็นทั่วไปอะ
ใช่ ไม่เคยเลย
ปกติผมเคยเห็นปลาเก๋าในทะเลนะตัวเล็กๆ ไม่เล็กมากอะก็เล็กอะแต่ตัวนี้แม่งใหญ่มาก
มันใหญ่เกิน
ใหญ่มากครับ
คือเห็นแล้วอยากกินทูน่ากับแซลมอนเลยอะ โอ้โห
<laughs> กินไม่ไหวเหมือนกันนะครับ ก็แค่นี้ครับ คลิปนี้
คลิปนี้เป็นคลิปอ่าอาจจะไม่ค่อยได้พูดนะครับเพราะว่ากำลัง
ใช่ครับ
ตื่นเต้นกับการดูปลาอยู่
ใช่ครับ ก็เดี๋ยวมีทริปหน้าเราจะพาไปเที่ยวที่อื่นอีกนะครับ ติดกดติดตามไว้ คลิปนี้ลาก่อน
ครับผม
<laughs> ลา ครับผม
ขอบคุณคร
สวัสัดีครับ
บสวัสดีครับ